สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับนี้ที่ในช่องชัยดวงเฮงครับทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้กันแล้วนะฮะก็จะหลายๆท่านนะครับถามในสูตรนี้กันเข้ามา เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะลงมา3งวดนะลงงวดแรกก็หลุดงวด2ก็หลุดแต่หลุดมันก็มันยังมาเลขเด่นอยู่เนาะนะครับในเด่นในตรงเนี้ย4ตัวเนี้ยนะครับล่าสุดก็มาทั้งบนทั้งล่าง นะครับเสียดายในสูตรลับนะฮะในสูตรลับ2 7นะออกมา2 6นะครับเนาะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับในคลิปนี้ก็จะมาดูในสูตรนี้ด้วยนะแล้วก็สูตรนี้นะครับ สูตรที่เข้าก็192นะครับ สูตรนี้ลงงวดที่2นะครับ2 4 3นะสูตรนี้ ลงงวดแรกเข้านะครับ ลงงวด2หลุดแล้วก็จะมาตามในสูตรเลขวิ่งด้วยนะครับเนี่ย มาสักทีนะครับสูตรเลขวิ่งหลุดไป2งวดแล้วนะฮะ เลขวิ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับ นี่3ตัวมา1ตัว มา1มา2นะครับ โอเคนะฮะก็มาดูในสูตรเลขวิ่งกันก่อนเลยนะครับเนาะ ก็ผลในงวดที่แล้วเนาะ ก็จะเป็นที่ใน3 1 1 6 2 6นะครับ เลขวิ่งตัวเดียวนะในสูตรนี้นะครับขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับก็หลักแสนนะครับคูณ5หลักหมื่น5กับ2หลักพันคูณ3หลักร้อยคูณ2หลักหน่วยคูณ5นะครับแล้วก็อย่าลืมบวกด้วยเลขคงที่5บวกด้วยเลขคงที่5โอเคนะครับ3 5เป็น15 1 5ได้5 1 2ได้2 1คูณ3ได้3 6 2เป็น12นะครับ6 5เป็น30จะบวกกัน5บวก5เป็น10 2บวกกันกับ3ได้5 5บวกกับ2เป็น7 7บวกกันกับ5นะครับเป็นเอา2อีกแล้วนะครับ ให้2มา3งวดแล้วนะครับเนาะ4 2 2 2เนี่ย <laughs> เนาะ2มา3งวดแล้วนะครับเนาะ ลองดูเลยกันนะฮะว่าจะถูกนะครับว่าจะเข้าไหมนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับเราให้มาเลขเดิมเลยนะครับ3งวดติดแล้วให้2มานะครับเนาะก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับเนาะส่วนในสูตรเลขวิ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะปกติมันก็เป็น2สูตร2ตัวนะฮะเจาะ2ตัวแหละแต่มันไม่เข้าก็เลยหลักหน่วยมันเข้าดีก็เลยเอาเป็นสูตรเลขวิ่ง1 6 2 6มาทั้งวิ่ง1วิ่ง2นะครับในล่าสุดนะฮะ เดี๋ยวคลิปถัดไปเนาะเดี๋ยวมาสรุปให้นะครับเนาะ นี่เลยนะฮะส่วนนะครับในสูตรนี้ก็หลักพันคูณ5เนาะ หลัก10คูณ5กับ9แล้วก็หลักหน่วยคูณ9 1 5ได้5นะครับ2 5เป็น10 9 2เป็น18นะครับ6 9 6 9เป็น54 5บวกกันกับ8เป็น13 3บวกกับ4เป็น7เพิ่ม ลด6 7 8ล่าสุดเน้น6 7 8นะฮะ มาดูในสูตร2ตัวนะครับเนาะสูตรนี้งวดที่แล้วเข้านะครับ มีนะลงงวดที่3นะครับเข้านะงวดถัดไปจะเข้าไหมนะครับงวดที่4ออก1626นะครับก็เข้าทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับเนาะมาดูในล่าสุดนะฮะของในสูตรนี้ เอาผลในงวดที่แล้วนะครับเป็น3 1 1 2 6 6 2 6ก็ใครอยากได้ในสูตรไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้ นะครับเนาะเม้นกันขอกันเข้ามานะครับอยากได้ในสูตรไหนนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์ฮะเป็นกำลังใจให้กัน หาในหลัก10นะฮะ ก็นำหลักหมื่นคูณ2หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่3 1 2ได้2นะครับ6 3เป็น18ก็2บวกกับ8เป็น0นะสูตรบอกเพิ่มแต้มไปเป็น1ส่วนในหลักหน่วยนะครับ ในชุดแรกนะตัวแรกก็ จะเป็นในที่3 2 5 2 1 3ได้3 1 2เป็น2 6 5เป็น30เนี่ย6 2เป็น นะฮะ12 3บวกกับ2เป็น5 5บวกกับ2เป็น7นะครับได้7เนาะ ส่วน ถัดไปอ๋อตรงนี้ อ๋อไม่ได้คูณ5เนาะ อันนี้มันก็1 2ได้2ได้7โอเคนะครับหลักแสนดึงลงมา หลักหมื่นคูณ5กับ9หลักร้อยคูณ5 1 5ได้5 1 9ได้9 6 5เป็น30 3บวกกับ5เป็น18 8บวกกันกับ9เป็น17ก็ได้0 1 7 7หลักหน่วยเหมือนกันเลยเนาะ หลัก10เป็น0 1หลักหน่วยเป็น7แล้วก็7เนาะก็จะได้ชนกันนะครับในงวดนี้แสดงว่าได้ นะครับ0 7แล้วก็1 7เนาะใครทุนน้อยก็จับไปแล้วกันนะหรือจะไปเพิ่มแต้มลดแต้มอาจจะเป็น0 6 0 8นะ1 6 1 8ก็ได้นะใกล้เคียงกับ7นะฮะ ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะในสูตรนี้ ส่วนต่อไปนะครับในสูตรนี้ก็ ลงงวดแรกเข้านะลงงวดที่2ก็นิดเดียวนะฮะเนาะ ก็ไม่ได้ พลาดไปเยอะนะครับ6มาอยู่เนาะ6 3ออกมา6 2นะครับอันนี้ก็มี6อยู่นะ มี6 6อยู่เนาะเนี่ยมันไปแยกกันอยู่นะ6 6มาดูในล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้ หลัก ก็ผลนะงวดที่แล้ว3 1 1 6 2 6 3 1 1 6 2 6ก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวมาสรุปให้นะครับ ก็หาในหลักพันนะครับคูณด้วย5เนาะหลักร้อยคูณ5กับ9 2หลักนะ1 5ได้5 6 5เป็น30นะฮะ6 9เป็น54จับบวกกันเป็น9นะ เพิ่มแต้มนะสูตรบอกเพิ่มแต้ม9ก็เพิ่มไปเป็น0ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำหลักหมื่น หลักพันนะครับแล้วก็หลักหน่วย19ได้9นะครับ19ได้9 6คูณ8 6 8เป็น48จับบวกกัน9บวก9เป็น18 8บวกกับ8เป็น16ก็ถึงตัวนี้จะเพิ่มแต้มนะ6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 9 0หลัก10นะฮะ9กับ0หลักหน่วย6 7 8 9 0นี่เลยนะฮะก็จะเป็นนะครับสำหรับในนะฮะในล่าสุดนะวันศุกร์28นะฮะวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขกันนะก่อนที่หวยนะครับรัฐบาลจะออกก็ขอให้โชคดีกับหวยนะครับลาวแล้วกันนะครับเนาะจับคู่ไปเลยนะครับในตรงนี้ หรือใครรอในสูตรลับนะครับเนาะ เสียดายนะในสูตรลับ เดี๋ยวรอติดตามนะฮะในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ